ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็มาอยู่กับ money PS นะครับ วันนี้เรามาในของเว็บไซต์ FaucetCrypto นะครับ วันนี้เราจะมาในของการทำงานในของแอปนี้นะครับ ไม่ใช่แอปครับผมในของเว็บไซต์นี้นะครับ เราจะมาดูนะครับว่าในของเว็บไซต์นี้การทำงานมันทำยังไงบ้างที่จริงผมเคยอธิบายในของคลิปสมัครไปแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนั้นยาวเกินไปเดี๋ยวผมจะมาอธิบายใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับในของเว็บไซต์ FaucetCrypto นี้นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการหาเหรียญคริปโตนะครับ ก็จะมีเหรียญ ที่เราสามารถแลกได้นะครับ เป็นของอ่า Ethereum อ่า Dogecoin Litecoin Bitcoin Bitcoin Cash นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ เหรียญเลยนะครับผมนะ เหรียญหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในของเว็บไซต์นี้ส่วนวิธีในการสมัครผมได้เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับผม ส่วนลิงก์วิธีในการสมัครสามารถกดจากใต้คลิปไปดูได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผม โอเค ในของเว็บไซต์นี้นะครับ การทำงานนะครับผมก็มีอ่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็มีค่อนข้างเยอะนะครับในการหาเหรียญครับ ซึ่งมันจะมีเหรียญให้เรานะครับ ก็คือข้างบนนี้เลยนะครับผม ก็จะมีเหรียญข้างบนนี้นะครับ ก็เหรียญตรงนี้นะครับ เราใช้เอาไปแลกเป็นเหรียญ Bitcoin นะครับ หรือว่า Dogecoin Ethereum ประมาณนี้นะครับผมนะ ใช้เหรียญจากตรงนี้เอาไปแลกนะครับผม เหรียญจากตรงนี้เราจะสามารถหาได้จากในการอ่าล็อกอินทุกวันนะครับผมนะ อันนี้คือเช็คอินทุกวันนะครับผมนะ เช็คอินทุกวันรับ ยี่สิบเอ็ด เหรียญจุดแปดแปดนะครับผม นี่ และก็มีของขวัญตรงนี้นะครับผม ตรงกล่องนี้นะครับ ก็ให้เราสามารถกดรับจากตรงนี้ได้ทุกๆ ยี่สิบห้า นาทีนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการกดรับเลยนะครับ ก็กดรับรางวัลไปนะครับผม กดรับรางวัลไปนะครับ นี่ มันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับผม ก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับอ๋อเมื่อกี้โฆษณาเล่นมานะครับผม ก็เลยปิดหน้าเว็บนั้นไปนะครับ โอเค กดใหม่นะครับ กดไปที่รับรางวัลนะครับผมนะ มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างนะ เพราะว่าเป็นเว็บไซต์ที่รับโฆษณามานะครับผม เราก็ได้เงินจากที่เขาเอาโฆษณามาลงประมาณนี้แหละ แล้วเราเราดูโฆษณานะครับผมนะ อ่า ก็ได้เงินจากประมาณนี้นะครับผม โอเค พอเรากดมาแล้วใช่ไหมครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรากดเลื่อนมาข้างล่างนะครับผมนะ กดเลื่อนมาข้างล่างนะครับผม นี่ แล้วก็ให้เรามาทำการกดจากตรงนี้นะครับผมอะนี่ครับผม ให้เรากดจากตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปนะครับผม ซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะมีให้เราแก้แคชชาด้วย แต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่มีนะครับ แล้วแต่บางครั้งด้วยนะครับผมนะ พอเรากดมาปุ๊บนะครับ เขาจะมีให้เราเลยนะครับ ก็คือคุณได้รับแล้ว สิบแปดจุดหกหก เหรียญนะครับผมนะ แล้วก็ได้รับค่าประสบการณ์ สิบ นะครับผม พอเราทำการกดรับของขวัญนั้นเสร็จแล้วนะครับผม เราก็มาทำการเช็คอินทุกวันนะครับ เช็คอินจากตรงนี้นะครับผมนะ อ้างสิทธิ์นะครับผมนะ ให้เรากดไปที่อ้างสิทธิ์นะครับผม นี่เช็คอินนะครับผม ปุ๊บก็จะได้มาอีก ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด เหรียญในบัญชีของคุณนะครับ ก็จะได้รับมามานะครับผม ซึ่งตอนแรกนะครับเรายังรับกดจากตรงนี้ไม่ได้นะครับผมก็คือให้เรามากดจากตรงนี้ก่อนนะครับ กดจากตรงนี้เสร็จแล้วก็ให้เรามากดรับจากตรงนี้นะครับผมมันถึงจะได้นะ มันถึงจะได้นะครับผม แต่ถ้าเรากดจากตรงนี้เลยนะครับ มันจะกดไม่ได้นะครับ เราต้องมากดจากตรงนี้ก่อนนะครับผมบางครั้งนะครับ บางครั้งนะครับผมนะ โอเค ต่อไปการหาเหรียญในของเวอร์ชันต่อไปก็คือเมนูถัดไปนะครับผมนะ ก็ให้เราไปกดตรงที่สามขีดทางด้านอ่าขวาเนาะ ขวาหรือว่าซ้าย อ่า ขวานะครับผมนะ <laughs> ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วย ให้เรากดไปที่สามขีดนี้นะครับผมนะ แล้วก็เลื่อนมาปุ๊บนะครับผม ก็จะมีช่องหลักๆที่ผมใช้หาเหรียญเลยนะครับ ก็จะมีช่องหลักๆก็คือ นี่ครับผมนะ โฆษณา พี ที ซี นะครับ แล้วก็ลิงก์สั้นนะครับผมนะ ส่วนมากผมก็จะหาเหรียญอ่าจากสองช่องทางนี้นะครับ หลักๆนะครับผม แล้วก็มีอีกนะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นแบบสำรวจนะครับผม ซึ่งแบบสำรวจอาจจะค่อนข้างยาก ผมก็เลยไม่ทำนะ ผมก็เลยไม่ชอบทำ แล้วก็สองอันนี้มันทำง่ายนะครับผมนะ สองอันนี้มันทำง่าย ผมก็เลยทำแค่สองอันนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นความท้าทายก็คือเป็นการเราดูโฆษณากี่ครั้งนะครับผม สมมุติว่ามันมีให้เราบอกมันจะมีว่าคุณดูโฆษณาครบสิบครั้ง คุณจะได้รับเหรียญฟรี อ่า ยี่สิบ เหรียญนี่ เราก็จะมารับจากตรงนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อืม แล้วส่วนเมนูข้างล่างต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเมนูในการ อ่า เชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือผู้อ้างอิงการเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการถอนถอนเหรียญครับผมนะ ถอนเหรียญ และตรงนี้ก็จะเป็นประวัติประวัติในการถอนนะครับผม แล้วก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลของเรานะครับผมนะ ส่วนของใครนะครับที่เลเวลยังไม่ถึงนะครับ ส่วนของใครที่เลเวลยังไม่ถึงอ่ายี่สิบนะครับ แบบสำรวจตรงนี้จะยังไม่เปิดนะครับผมนะ เลเวลตรงนี้นะครับผมนะ เลเวลตรงนี้ยังไม่ถึง ยี่สิบ แบบสำรวจตรงนี้มันจะยังไม่เปิดมาให้เรานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปในของการทำงานของโฆษณา บี ที ซี กันดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ กดเข้ามาปุ๊บหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ มันก็จะมีจำนวนงานด้วยนะครับผมนะ งานก็คือมีมันจะมีว่าโฆษณานะครับ มีทั้งหมด สิบเก้า โฆษณานะครับ อ่า อันนี้คือผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับ ยังไม่ดู ยังไม่ได้ดูสักหนึ่งโฆษณาเลยนะครับ แล้วก็โฆษณาที่มีอยู่ก็ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า นี้ก็ประมาณ สิบเก้า นี้เลยนะครับผม และถ้าผมดูโฆษณา สิบเก้า อันนี้ผมก็จะได้รับเหรียญอยู่ประมาณ สามร้อยสิบ สามจุดสี่สี่ นะครับผมเหรียญนะครับ ก็จะได้รับประมาณนี้นะครับผมนะ โฆษณาก็ให้เรากดเลื่อนมาจากข้างล่างนะครับผมนะ นี่ครับผมก็ให้เราดูโฆษณานี้ได้เลยนะครับ กดไปที่ดูเลยนะครับผมมันก็จะมีเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบ สิบเก้า โฆษณามาอ่ามันจนกว่ามันจะครบ สิบเก้า โฆษณานะครับผมนะก็ให้เราดูไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญทั้งหมด สามพันสามร้อยแปดสิบสี่ เหรียญใช่ไหมตรงนี้คือผมจะได้มาอยู่อีก ยี่สิบหก เหรียญนะเดี๋ยวเราไปดูโฆษณากันเลยนะครับผมการทำงานครับ กดไปที่ดูเลยนะครับผม โอเคนะครับ เหมือนหน้าหน้าหน้าต่างในการดูโฆษณาก็เหมือนดูที่ทุกอย่างเลยแต่ว่าอ่าแต่ต่างกันนิดนึงนะครับผมอะโอเคก็ให้เรากดเลื่อนมานะครับผมนะ กดเลื่อนมานะครับผมนี่ มันก็จะมีไว้ตรงนี้เลยนะครับก็ให้เรากดจากตรงนี้ไป ส่วนบางครั้งนะครับบางครั้งนะครับบางครั้งมันจะมี get captcha นะครับผมครับให้เราแก้ตรงนี้ด้วยนะบางครั้งมันจะมี captcha มาให้เราแก้ด้วยนะครับผมนะ ก็จะเป็นการตัวคูณคูณแล้วก็ขีดขีดประมาณนี้มันจะมีประมาณนี้มาให้เราแก้ด้วยนะครับผมแต่ว่าของผมไม่มีนะครับก็เลยกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม กดเข้าไปนะครับ โอเคแล้วก็รอประมาณสิบสี่อ่าสี่สิบวินะครับอันนี้เป็นโฆษณาให้เรารอสี่สิบวินะครับผมก็เดี๋ยวขอ ข้ามตรงนี้ไปสักครู่นะครับผม โอเคนะครับพอโฆษณาดูเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ Continue ก็ให้เราทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับ นี่ครับผมนะซึ่งเว็บไซต์นี้โฆษณาจะเยอะหน่อยนะครับผมนะ พอกดมาเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เรากดมาในของหน้าเว็บไซต์ที่เรา อ่า ให้เรากดมาในของหน้าเว็บไซต์ Percept Crypto นะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญมาอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสี่ จุดหนึ่งสอง เหรียญนะครับแล้วก็จะได้รับค่าประสบการณ์ก็คือวิวนะครับอีกสิบคะแนนนะครับผมก็ทำการกดปิดได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หน้าเว็บไซต์โฆษณานะครับก็ให้เราทำการกดปิดได้เลยนะครับผมนะกดปิดเข้าไปนะครับผมแล้วก็มาในของหน้านี้นะครับ การทำงานในของอ่าเวอร์ชันในของอ่า ดูโฆษณาก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เรามาในของการทำงานของลิงก์สั้นดีกว่านะครับผมนะ ซึ่งการทำงานนี้ก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับเพราะว่าโฆษณาค่อนข้างเยอะเลยนะครับในของลิงก์สั้นตรงนี้นะครับผมนะ ก็จะมีโฆษณาสี่อันนี้นะครับสี่อันนี้ก็คือเป็นโฆษณาที่เราจะได้รับเหรียญเยอะๆนะครับเนาะ ส่วนตรงนี้ก็คือเราสามารถดูได้ทั้งหมดสิบหกนะครับผมนะ ตรงนี้มีแค่สี่นะครับแต่ว่าเราสามารถดูได้สิบหกนะครับถ้าเราดูครบสิบหกอ่าลิงก์นะครับผมนะดูโฆษณา ครบสิบหกเราก็จะได้รับเหรียญอยู่ที่ ส สองร้อยห้าสิบสามจุดสองหก เหรียญนะครับผมนะ โอเค เวลาในการดูโฆษณานะครับผมก็จะมีโฆษณามาเยอะๆนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมนะ ลิงก์การอ้างสิทธิ์ใช่ไหม ก็จะมีตรงนี้ครับผมอ่ะตรงนี้ลิงก์การอ้างสิทธิ์ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด สามสิบสาม เหรียญนะ บางครั้งมันก็จะมีเหรียญน้อยนะครับ ตรงนี้อย่างเช่นตรงนี้นะครับผมอ่ะตรงนี้คือมีทั้งหมด สิบสาม ใช่ไหมนี่ แล้วตรงนี้ก็จะมี สามสิบสาม นะครับ ก็จะมีเยอะแล้วก็น้อยนะครับ จะมีเยอะๆอันจะมีเยอะๆแค่สองหรือว่าสี่อันประมาณนี้นะครับผมนะสองหรือว่าแค่สี่นะครับผม แต่ว่าของผมมีสองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูอันน้อยๆแล้วกันนะครับผมครับมาดูตรงนี้นะครับ ก็ทำการกดไปที่ลิงก์การอ้างสิทธิ์นะครับผม กดเข้าไปนะครับ นี่ครับผมฮะ กดเข้ามาแล้วก็หน้าหน้าต่างก็เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ หน้าต่างก็เหมือนเดิมเลยครับ ก็ให้เรากดเลื่อนมาข้างล่างนะครับ ไม่มี captcha ให้แก้ครับ ปกติมันก็จะมี captcha มาให้เราแก้ตรงนี้นะครับ บางครั้งมันมีบางครั้งมันไม่มีนะครับผมนะ ก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับผม แล้วก็โอเค แล้วก็กดจากตรงนี้ไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างนิดนึงนะครับ ในของหน้าต่อไปก็อย่างเช่นหน้านี้นะครับผมครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ให้เรานะครับดูโฆษณาให้ครบสามครั้งนะครับ ก็คือตรงตรงนี้นะครับ อันนี้หนึ่งใช่ไหมอันนี้สามใช่ไหมให้เราดูให้ได้สามนะครับ ก็คือให้เราทำการกดจากตรงนี้นะครับ กดจากตรงนี้นะครับ กดเข้าไป บางครั้งหน้าตาจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็กดมาในของหน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ให้เรากดมา ก็จะมันก็จะรีมาทั้งหมดสิบวินะครับ คือตรงเมื่อกี้หน้าเว็บหน้าโฆษณาคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเว็บไซต์ Percept Crypto นะครับผม โอเคพอครบแล้วก็เลื่อนมาแล้วก็ให้เรากดไปที่ดำเนินการต่อนะครับผม กดเข้าไปนะครับ อ่ากดเข้ามาปุ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นมา ว่าสองนะครับผมนะ สองนะครับผมนี่สองนะครับ ก็ให้เรากด อ่าแสดงตัวตั้งเวลาต่อนะครับผมให้ครบนะครับ กดเข้าไปมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาก็ให้เรากด ในของหน้าเว็บไซต์ Percept Crypto ต่อนะครับ นี่ตรงนี้ก็คือเป็นโฆษณานะครับผมนะ นี่ครับผม นี่ โอเคครบครบแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดดำเนินการต่อ โอเคนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผม กดเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาสามแล้วนะครับผมนะ ก็ให้เรากดเหมือนเดิมเลยนะครับ คลิกที่นี่ต่อนะครับ กดเข้าไป โอเคโฆษณาขึ้นมาก็กลับมาในของหน้าเว็บไซต์ Percept Crypto ต่อ นะครับผม อ่าแล้วก็รอประมาณเก้าวินะครับผมนะหรือว่าสิบวินั่นแหละนะครับ ก็ให้เรารอไปแล้วก็ถ้าครบแล้วก็ให้เราทำการกดดำเนินการต่อเลยนะครับผม โอเคครบแล้วนะครับ ก็กดไปเลยดำเนินการต่อนะครับ โอเคนะครับแค่นี้เราก็จะสามารถทำงานในของลิงก์ได้แล้วนะครับผมฮะนี่คุณจะได้รับ สิบสามจุดสามสาม เหรียญนะครับผมแล้วก็ค่าประสบการณ์เหมือนเดิมเลยนะครับบางครั้งในการทำงานของลิงก์นี้ก็จะอาจจะแตกต่างนิดๆหน่อยๆนะครับผมมันก็ไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับบางครั้งมันจะแตกต่างนิดๆหน่อยๆนะครับมันแตกต่างตรงไหนหรอครับผมครับอันนี้นะครับผมอันนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันก็คล้ายๆเหมือนกันมันไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาทำในของอันนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อ่าของอันนี้ให้ดูนะครับมันถึงว่ามาดูว่ามันแตกต่างยังไงคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมเดี๋ยวขอปิดหน้าเว็บไซต์โฆษณาสักครู่นะครับผมนะโอเคให้เราทำการกดตรงนี้เลยนะครับลิงก์การอ้างอิงนะครับนี่ครับนี่กดเข้าไปปุ๊บนี่โอเคโฆษณาขึ้นมาครับผมรอสักครู่นะครับอ่ะก็เลื่อนมาข้างล่างเหมือนเดิมเลยนะครับผมอะ captcha ก็ไม่มีให้ผมแก้นะครับผมอะ captcha ไม่มีให้ผมแก้ก็กดเลื่อนมาข้างล่างแล้วก็รอสักประมาณห้าวิหรือว่าสิบวิประมาณนี้นะครับผมอะก็กดเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับอืมกดเข้าไปปุ๊บนะครับผมอ่านี่อันนี้แตกต่างแล้วใช่ไหมนี่ครับผมอันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับก็คือให้เราทำการกดจากตรงนี้นะครับคลิกที่นี่เพื่อทำเนินเพื่อทำเนินอ่าดำเนินการนะครับผมนะส่วนถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เรากดบล็อกไปเลยนะครับบล็อกไปนะครับผมครับโอเคหน้าจอค้างรอสักครู่นะครับอ่ะโอเคนะครับโฆษณาจะขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับผมนะก็ให้เราทำการกดจากตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับผมโอเคนะครับนี่ครับโฆษณาก็จะขึ้นมานะครับผมนะกดยกเลิกไปนะครับผมนะแล้วก็กดกลับมามันเป็นโฆษณานะครับผมกดใหม่ครับผมนะให้เรากดใหม่นะครับอันนี้เป็นโฆษณานะครับก็กดกลับต่อนะครับมันจะมีโฆษณามาค่อนข้างเยอะนะครับผมนะในของลิงก์นี้นะครับผมโอเคถ้ามันมาในของหน้าเว็บไซต์นี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับผมนะถ้ามันมาในของหน้านี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับผมหน้านี้นะครับผมนะให้เราทำการกดเลื่อนมาข้างล่างนะครับผมแล้วก็ให้เราทำการกดไปที่ดำเนินการต่อนะครับผมนะกดไปที่ดำเนินการต่อนะครับกดเข้าไปเลยนะครับผมอ่ารอดูนะครับว่าจะเป็นโฆษณาหรือว่าอ่ามาในของหน้าถัดไปนะครับผมอะถ้าเราไปเนี่ยถ้าเราไปแล้วมันเป็นโฆษณานะครับก็ให้เรากดกลับมานะครับผมนะโอเคกดกลับมาแล้วก็ให้เราทำการกดอ่าดำเนินการต่อนะครับจนกว่ามันจะขึ้นมาในของหน้านี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีประมาณสิบวินะครับผมนะก็ให้เรารอประมาณสิบวิรอเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการกดรับลิงก์จากตรงนี้นะครับผมบางครั้งมันจะมีให้เราแก้ captcha ด้วยนะครับผมข้างบนนี้นะครับบางครั้งมันจะมีให้เราแก้ captcha ด้วยนะครับผมโอเคก็ให้เราทำการรับลิงก์ไปเลยนะครับผมกดไปนะครับ รับลิงก์ไปนะครับผมอะ อ่าดูว่าจะเป็นโฆษณาหรือว่าจะได้นะครับผมโอเคเป็นโฆษณานะก็ทำการกดบล็อกไป บล็อกไปหรือว่ากดกลับมานะครับผมมากดกลับไป โอเค ได้แล้วนะครับผมอะโอเคนะครับก็ได้รับเหรียญรับทำงานประมาณนี้นะครับได้รับ สามสิบสามจุดสามสอง เหรียญนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาในของอ่าดูลิงก์ตรงนี้กันดีกว่านะครับผมอะ เมื่อกี้เราดูจากตรงนี้แล้วก็ข้างบนแล้วใช่ไหมนี่เรามาข้างบนแล้วนะครับผมอะ แล้วก็เรามาดูจากตรงนี้นะครับผมซึ่งการแตกต่างมันก็แตกต่างนิดๆหน่อยๆนะครับกดเข้าไปนะครับผมอะ มันก็จะแตกต่างนิดๆหน่อยๆนะครับผมโอเค กดเข้ามาปุ๊บก็เหมือนเดิมหน้าต่างก็เหมือนเดิมแล้วก็ตรงนี้คือของผมไม่มี captcha ให้แก้อีกละ คือบางครั้งมันจะมี captcha มาให้เราแก้นะครับผม captcha นะครับ โอเคก็ให้เรากดเหมือนเดิมเลยนะครับกดเข้าไป อ่ามันก็จะขึ้นมาในของหน้านี้ครับซึ่งในของนี้ก็ทำงานเหมือนอันแรกที่ผมบอกไว้เลยนะครับก็เหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือให้เราดูให้ครบสามอันแล้วก็ กดจากตรงนี้ให้ครบนะครับแล้วก็ครบสามอันแล้วก็ได้รับเหรียญไปนะครับเหมือนกันเลยนะครับมันแค่เปลี่ยนหน้าเว็บไซต์จากสีแดงนะครับเป็นอ่า สีอ่าสีฟ้านะครับผมนะ นี่ครับผมมันก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะการทำงานก็เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวขอข้ามสักครู่นะครับ โอเคนะครับดูครบสามละก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดไปที่ดำเนินการต่อนะครับ การทำงานก็เหมือนที่ผมบอกไว้ตรงเมื่อกี้เลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ได้รับเหรียญเสร็จละนะครับผมนะก็ประมาณนี้การทำงานในของลิงก์เว็บของลิงก์ก็ประมาณนี้เลยนะครับทั้งหมดสาม เมนูนะครับมันก็ค่อนข้างแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็การทำงานส่วนหลักๆที่ผมใช้ในการทำงานนะครับผมนะ แล้วส่วนความท้าทายตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมความท้าทายนะครับซึ่งจะเป็นรางวัลสำหรับการดูโฆษณาหรือว่าดูลิงก์นะครับที่เรากดครบจำนวนที่เขากำหนดให้เราก็จะได้รับนะครับผมนะ ก็จะมีทั้งหมดก็ประมาณเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาข้างบนกันดีกว่าข้างบนนะครับนี่มาเรามาข้างบนนี้ครับก็คือ อ่าเลเวลถึงห้าสิบนะครับก็สามารถเรียกร้องสี่ร้อยสามสิบเจ็ดเหรียญนะครับก็คือเลเวลของผมได้ถึงห้าสิบแล้วนะครับผมผมก็จะได้รับสี่ร้อยสามสิบเจ็ดเหรียญนะครับก็กดไปที่ เรียกร้องความท้าทายนะครับก็กดไปเลยนะครับกดเข้าไปนะครับผม โอเค นะครับก็จะได้รับแล้วนะครับผมสี่ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับนี่ครับผมอะ ก็ได้รับละ ก็ประมาณนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจที่เราทำแล้วเราได้รับนะครับผมนะ นี่ครับผมฮะนี่ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นอ่าถ้าเราทำครบแล้วเราสามารถเรียกร้องได้นะครับ อันนี้คือการเช็คอินทุกวันนะครับผมแล้วก็ได้รับความประสบการณ์ก็กดไปที่เรียกร้องความท้าทายต่อนะครับอันนี้ไม่ใช่เหรียญฮะอันนี้คืออ่าเพิ่มเลเวลมาให้เรานะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ถ้ามันครบแล้วมันจะขึ้นมาให้เราสามารถกดได้เลยนะครับโอเคครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้ส่วนในการทำงานก็ตามที่ผมบอกไว้เลยนะครับก็การทำงานก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคเราปาในของอ่า ที่ดูว่ามันมี captcha ให้เราแก้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับซึ่ง captcha มันก็จะงงๆหน่อยนะเดี๋ยวผมจะลองหา captcha มาให้ทุกคนดูว่ามันบางครั้งมันแก้มันแก้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมลองหาลองหาดูสักครู่นะครับ อ่าโอเคนะครับเราก็มาในของการทำงานต่อนะครับผมนะคืออันนี้ผมจะมาให้ทุกคนดูการแก้ captcha นะครับบางครั้งมันจะแก้แตกต่างกันนะครับผมนะอย่างเช่นอันนี้นะครับเขามี captcha ให้ผมแก้นะครับผมนะก็คือ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวบวกแล้วก็ตัวศูนย์ใช่ไหมบวกศูนย์แล้วก็บวกแล้วก็ศูนย์ใช่ไหม ตรงนี้ก็คือมันคือตรงนี้นะครับผมว่านี่ อ่าคูณแล้วก็ขีดแล้วก็คูณแล้วก็ขีดนะครับนี่มันคือตรงนี้นะครับก็ทำการกดเข้าไปนะครับผมนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่าบวกศูนย์อ่าบวกบวกศูนย์นะครับก็มันจะเป็นตรงนี้นะครับผม นี่ ก็กดเข้าไปนะครับบางครั้งมันก็จะแตกต่างหน่อยนะบางครั้งมันก็จะมีเลขแล้วก็ให้เราตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนี่ อ่าไม่ใช่ครับผมอะเมื่อกี้ผมตอบผิดนะครับเมื่อกี้ผมตอบผิดถ้าเราทำการตอบผิดนะครับผมก็เราสามารถดูก็เราสามารถรีเซ็ตคำตอบของเราได้นะครับผมอะ คือถ้าเราตอบผิดประมาณสามครั้งเราต้องรอประมาณสิบห้านาทีเราถึงจะสามารถมาทำงานต่อได้นะครับผมนะถ้าเราตอบพลาดนะครับผมนะโอเค ก็ตรงนี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับตรงนี้ก็คือตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปแล้วก็บวกบวกศูนย์ก็คูณคูณขีดนะครับผม นี่ครับผมนะ กดเข้าไปแล้วก็ บวกบวกศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็คูณขีดขีดนะครับกดเข้าไป นี่ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดจากข้างล่างนะครับกดเข้าไปนี่บางครั้งมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะก็ให้เราทำการแก้นะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาในของเว็บไซต์ Percept Crypto นะครับขั้นตอนในการทำงานแล้วก็แต่ละอย่างเมนูนะครับแล้วก็ แต่ละการแก้ทุกอย่างแล้วก็ลิงก์ด้วยก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมในการทำงานของเว็บไซต์ FaucetCrypto หาเหรียญคริปโตฟรี Bitcoin Litecoin Dogecoin Ethereum ประมาณนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครสนใจหาเหรียญคริปโตจากเว็บไซต์ FaucetCrypto บนมือถือก็ กดลิงก์จากใต้คลิปมาสมัครได้แล้วก็วิธีในการสมัครผมทิ้งเอาไว้ใต้คลิปแล้วนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถมาทำด้วยกันได้นะครับผมนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิธีในการทำงานของเว็บไซต์นี้แล้วก็ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะครับผมเนาะ ก็จะยังไม่ครบด้วยนะครับ ซึ่งอ่าคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วนะครับผมก็มาประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมยังไงก็อย่าลืมทำการกดไลค์กดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ